สวัสดีค่ะ ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท คลิปนี้เราจะพามาดูแหของทางร้านเราค่ะ ตัวนี้จะเป็นแหด้ายทอโรงงานเกรด A 4 เสาเย็บผนึกข้าง4ข้างเป็นแนวตรงลงมา เนื้อนุ่มหวานง่ายบานดี ตัวนี้จะเป็นขนาดตา3เซนนะคะ3เซนเนื้อเบอร์6นี่ค่ะ3เซนขนาดตาก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนิ้วโป้งหรือที่เขาเรียกกันว่าแหรัดโป้งอะค่ะ3เซน แล้วก็จะมีตั้งแต่ตาเซน2ถึง6เซนสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น8ศอก ตัวนี้ก็จะเป็น3เซน7ศอก ตัวนี้ขนาดตา2เซนค่ะ2เซนเนื้อเบอร์2 2เซนแล้วมีตั้งแต่6ศอกถึง11ศอก ถ้าตัวนี้5เซน5เซนจะเป็นเนื้อเบอร์6มีตั้งแต่ความลึก7ศอกถึง11ศอกค่ะ ตัวนี้ สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้แหด้ายทอโรงงานเกรด A ตัวนี้นะคะ อยากให้เปิดใจอยากให้ลองใช้ดูค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะ ตัวนี้2เซนครึ่งขนาดตาก็จะมาประมาณนิ้วชี้รัดนะคะ2เซนครึ่งจะเป็นเนื้อเบอร์3 2เซนก็ยังเป็นเบอร์3อยู่ ตาแหไม่รูด ไปถึงสามารถหว่านได้เลยไม่ต้องถ่วงก่อนการใช้งานตัวนี้ก็จะเป็น4เซนสำหรับคลิปนี้วันนี้เราจะพามาดูขนาดตาแหเพื่อที่ลูกค้าบางคนยังกะขนาดไซส์ไม่ถูกก็ดูจากคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหเอ็นแหด้ายขนาดตาแหก็จะเท่ากันหมด ทางร้านก็มีหลายแบบอย่างผืนนี้จะเป็น3เซนค่ะ แต่จะเป็นเนื้อเบอร์4เส้นก็จะบางกว่าทีแรกหน่อย ทีแรก3เซนจะเป็นเนื้อเบอร์6อันนี้เบอร์4เบอร์4ก็ขายดีค่ะ มีตั้งแต่6ศอกถึง11ศอก ลูกค้านิยมใช้กัน เนื้อจะผิวสวย โดยเฉพาะเพลานะคะ ทางร้านก็จะเน้นเป็นเพลาลึก เพลาสวย เพลาลึก ไม่ว่าจะเป็นแหเอ็นแหด้าย เพลาจะลึกทั้งหมด แหของเราก็เป็นแหมาตรฐานเต็มศอก ตัวนี้ก็จะเป็นแหเอ็นนะคะ ตัวนี้เขาเรียกแหเอ็นเกลียว เอ็นเกลียวนาโน หรือเอ็นโมโนตีเกลียว เป็นเอ็นหลายๆเส้นควั่นกัน เนื้อนุ่มคล้ายด้ายแต่ไม่ใช่ด้าย เพราะตัวนี้เป็นแหเอ็นเกลียว จะมีสีเขียวกับสีเทา ทุกอย่างนะคะเหมือนกันหมด ต่างกันแค่สี สีเขียวสีเทาคุณภาพเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าชอบสีไหนตัวไหน ตัวนี้3เซนก็จะผลิตที่เอ็นเบอร์25สีเขียวสีเทา อันนี้จะพามาดูเนื้อกันชัดๆเลย เป็นแห4เสาผนึกข้าง4ข้างเป็นแนวตรงลงมาเหมือนกัน เนื้อนุ่มหวานง่ายบานดี มีขนาดตาตั้งแต่เซนครึ่งถึง12เซนนะคะ ถ้าเกิด ตาห่างๆเอ็นก็จะใหญ่ขึ้น มาตรฐานตามสเปคที่โรงงานผลิต ตัวนี้เราไม่สามารถเลือกเบอร์เอ็นได้ อย่าง3เซนตัวนี้เอ็นเบอร์25 3เซนครึ่งก็จะเป็นเอ็นเบอร์30ลูกแหก็จะเป็นลูกเหล็กชุบตะกั่ว ไม่ใช่ตะกั่วแท้เป็นลูกเหล็กชุบตะกั่วนะคะ3เซน เดี๋ยวจะพาไปดูไซส์อื่นๆกันค่ะ เพลาแหเพลาสวยเพลาลึกค่ะ ทางร้านจะเน้นเพลาสวยเพลาลึก เดี๋ยวเรามาดูขนาดตาอื่นๆกันนะคะ ที่ลูกค้าเห็นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นแหอวนด่างเป็นสินค้าพร้อมส่งที่ลูกค้าสั่งเข้ามา ก่อนส่งทางร้านก็จะเช็คสินค้าให้ก่อนส่งทุกตัว สำหรับตัวนี้ก็เป็น3เซน เอ็นเบอร์ 25 12 ศอก 3 เซนขนาดตาก็ประมาณนี้นะคะ แหรัดโป้ เอ็นเบอร์ 25 ตัวนี้จะเป็นเอ็นเกลียว 6 เส้นควั่นกัน จะมีสีเขียวกับสีเทา ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นขนาดตา 5 เซนค่ะ เอ็นเบอร์ 30 5 เซนก็จะมีความลึกตั้งแต่ 8 ศอกถึง 12 ศอก 5 เซนขนาดตาก็จะประมาณนี้นะคะ เอ็นเบอร์ 30 3 เซนครึ่ง 4 เซน 5 เซนจะผลิตด้วยเอ็นเบอร์ 30 เส้นเอ็นก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีสีเขียวกับสีเทาเหมือนกัน แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบสีไหน ต่อไปค่ะก็จะเป็น เอ็นเบอร์ 40 เอ็นเบอร์ 40 จะมีขนาดตา 6 เซนกับ 7 เซน จะมีความลึกตั้งแต่ 9 ศอก 10 ศอก 11 ศอก ผืนนี้ 6 เซนนะคะ 6 เซน เอ็นเบอร์ 40 ขนาดตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เอ็นเบอร์ 40 เป็นเอ็นเกลียว 4 เส้นควั่นกัน เส้นละ 10 ปอนด์นะคะ สำหรับเอ็นเบอร์ 40 จะเป็นเอ็นเส้นใหญ่ ถึงจะน้อยเส้นกว่าแต่เขาเป็นเส้นใหญ่เส้นละ 10 ปอนด์ ตัวนี้ 8 เซนค่ะ จะเป็นเอ็นเบอร์ 50 เอ็นเบอร์ 50 ก็จะเป็นเอ็นเกลียว 6 เส้นควั่นกัน เอ็นเบอร์ 50 จะมีขนาดตา 8 เซนและ 10 เซนค่ะ นี่ค่ะ เส้นก็จะผิดกัน อันนี้เบอร์ 40 ประมาณนี้ อันนี้เบอร์ 50 ก็จะใหญ่กว่ากันหน่อยนึง ทั้งสีเขียวสีเทาเหมือนกันหมดอย่างที่ทางร้านพูดมาบ่อยๆ ต่างกันแค่สี ลูกค้าชอบสีไหนอันไหนก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือก 8 เซนตาก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ แหปลาใหญ่แต่ก็น่าใช้นะคะสำหรับ 8 เซน เอ็นใหญ่ เอ็นเบอร์ 50 ตัวนี้ 10 เซนค่ะ 10 เซนก็ยังเป็นเอ็นเบอร์ 50 อยู่ ถ้า 12 เซนถึงจะเป็นเอ็นเบอร์ 60 นี่ 10 เซน เอ็นเบอร์ 50 ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูขนาดตาแห ก็จะตาใหญ่หน่อยสำหรับแหปลาใหญ่ เนื้อนุ่มหวานง่าย บานดี จมไวทันปลาค่ะ เป็นสินค้าขายดีเลยที่ลูกค้านิยมใช้กัน ตัวนี้ก็แหเอ็นปอนค่ะ 7 เซน เอ็นเบอร์ 40 แต่จริงๆ 7 เซนเรามีเบอร์ 40 และเบอร์ 50 วันนี้จะให้ดูเบอร์ 40 เพราะลูกค้าสั่งเบอร์ 40 มา ตัวนี้ค่ะ 40 เป็นเอ็นตัน เอ็นเส้นเดียว 4 เสาผนึกข้าง 4 ข้างเหมือนกัน ขนาดตาของ 7 เซนก็จะประมาณนี้นะคะ ตาใหญ่หน่อยนึง เพราะว่าเป็นแหตาใหญ่ เอ็นปอนด์มีตั้งแต่เซนครึ่งถึง 10 เซน ตัวนี้เป็นด่างกักกั้นล้อมปลาค่ะ เราลุมบนไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างติดลูกให้เรียบร้อย แต่ไม่มีเพลา ถ้ามีเพลาคืออวนลาก ด่างกักกั้นล้อมปลาตัวนี้จะมี 3 เซนกับ 4 เซน 3 เซนจะยาว 11 เมตร 4 เซนจะยาว 15 เมตรค่ะ หรือใครต้องการนะคะ แหเอ็นแหด้ายอวนลากปลาอวนล้อมปลาก็ทักมา ในด้านเพลาแหก็เหมือนเดิมเพลาลึก สำหรับใครที่ชอบเพลาลึกก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ซื้อสินค้าร้านเราไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับลูกค้าที่สั่งออนไลน์ทางร้านก็จะจัดส่งของทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางหน้าบ้าน หรือใครที่วิ่งผ่านจังหวัดชัยนาทพื้นที่จังหวัดชัยนาทสายเอเชีย ทางหลวงหมายเลข 32 ขาเข้ากรุงเทพ ร้านก็ตั้งอยู่กิโลเมตรที่ 123บวก400 หรือจะพิมพ์พิกัดใน Google Map ก็ได้นะคะ ชื่อร้านขายแหร้านชลิตาการค้า แหอวนปลีกส่งตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย ทางร้านปักหมุดไว้แล้ว สวัสดีค่ะ